ในแต่ละปีเราต้องจ่ายอะไรบ้างนะฮะเมื่อเรามีเว็บไซต์สำหรับการมีเว็บไซต์ที่เป็นของเรานะฮะเดี๋ยวปิ้วจะแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะส่วนที่หนึ่งนะฮะก็คือการใช้บริการเว็บสำเร็จรูปนะฮะแล้วก็สองใช้ WordPress หรือว่า จ้างให้นักพัฒนาเป็นคนทำเว็บไซต์ให้นะฮะสำหรับทั้งสองส่วนก็จะมีค่าใช้จ่ายในแต่ละปีที่ไม่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันแต่ละแบบนะฮะสำหรับแบบเว็บสำเร็จรูปนะฮะเราก็ต้องจ่ายรายปีให้ตามแพ็กเกจที่เราเลือกใช้บริการนะฮะก็อย่างเช่นเราจ่ายปีละ แปดพัน ในปีละ แปดพัน เขาก็รวมทั้งอะไรนะ Domain Name Web Hosting เอส เอส แอล แล้วก็ระบบอื่นๆที่ที่รองรับในแต่ละแพ็กเกจนะฮะก็จะจ่ายเป็นก้อนสำหรับเว็บสำเร็จรูปนะฮะแล้วก็แบบที่สองนะฮะก็คือใช้ WordPress ทำเว็บไซต์ หรือว่าจ้างนักพัฒนาเขียนระบบโปรแกรมเว็บไซต์ขึ้นมาให้สำหรับแบบที่สองนะฮะที่ต้องจ่ายก็จะมีค่า Domain Name แล้วก็ค่า Web Hosting แล้วก็สองค่า เอส เอส แอล นะฮะสำหรับค่า Domain Name ก็จะขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆเลือกใช้ในรูปแบบไหนนะฮะก็อย่างเช่นถ้าเลือกเป็นแบบ ดอท คอม นะฮะก็จะจ่ายประมาณ สี่ร้อยสามสิบ บาทต่อปีนะฮะแล้วก็ถ้าเป็น ดอท ซีโอ ดอท ที เอช ก็จะ แปดร้อย บาทต่อปี เดี๋ยวเรามาดู เจ้าตัว Web Hosting นะฮะก็จะขึ้นอยู่กับแพ็กเกจที่เราเลือกใช้บริการนะฮะก็ถ้าเลือกแบบ Cloud Linux Hosting ก็จะ แปดร้อย บาทต่อปีนะฮะถ้าเป็น Cloud Windows Hosting ก็จะ หนึ่งพันสองร้อย ต่อปีนะคะจากนั้นก็จะเป็น Fast WordPress Hosting ก็จะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทต่อปีนะคะทั้ง หก แพ็กเกจนี้ก็จะเป็นแพ็กเกจเริ่มต้นนะคะแต่ถ้าเราอยากได้แพ็กเกจที่สูงขึ้นในแต่ละแบบเราก็สามารถเลือกที่จะใช้แพ็กเกจตามความต้องการของเรานะฮะแล้วก็ส่วนสุดท้ายถ้าเราเลือกใช้ เอส เอส แอล นะฮะก็จะมีแต่ละแพ็กเกจให้เราเลือกใช้งานนะฮะก็มีตั้งแต่ ห้าร้อย บาทต่อปี ก็จะมีประมาณ สาม ส่วนเลยนะที่เราต้องจ่ายก็มี Domain Name Web Hosting เอส เอส แอล นะฮะทั้งสองแบบก็จะมีค่าใช้จ่ายต่อปีประมาณนี้เลยนะฮะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังอยากมีเว็บไซต์ แล้วก็กำลังจะจด Domain Name หรือว่าหาเช่า hosting แล้วก็ต้องการคนที่ให้คำปรึกษานะฮะก็ทักหลังบ้านมาคุยกับปิ้วได้เลยนะฮะ